สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการภูมิสมดุล Live กับอาจารย์พิเชษฐ์นะครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องเบาหวานใครที่กำลังรู้สึกว่ามีน้ำตาลสูงนะครับแผลหายช้าปัสสาวะบ่อยไม่ต้องกังวลครับวันนี้มีคำตอบให้แน่นอนครับแต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องเบาหวานกันนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ต้องขอสวัสดีอาจารย์พิเชษฐ์ด้วยครับช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะฮะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
ก็ ครั้งที่แล้วคุยกันเรื่องปัญหาดวงตา
อือฮึ
ปรากฏว่ามี feedback ที่ดีมาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีท่านผู้ชมรายการถามมาว่า แฟนประสบอุบัติเหตุทำให้จอประสาทตาถูกทำลาย มีโอกาสที่กลับมองเห็นอีกไหมครับอาจารย์
ตอบอย่างรวดเร็วเลยครับคงไม่มี
โอ้แล้วครับ
เพราะมันถูกทำลายไปแล้วนะฮะ
ครับ
มันที่ไม่เกิดจากภาวะเสื่อม ภาวะเสื่อมนี่เราทำให้เขากลับฟื้นฟูมีภูมิสมดุลขึ้นได้แต่กรณีโดนทำลายไปแล้วมันเสียหายไปแล้วอะนะครับมันก็ต้องไปซ่อมแซมด้วยวิธีอื่นครับ
อืม อืม ครับผมก็อันนี้อาจจะต้องขอแสดงความเสียใจไว้เบื้องต้นนะครับแต่ว่าขอให้เป็นกำลังใจให้กับคุณทรายนะครับในการที่จะดูแลแฟนต่อไปนะครับอีกคำถามหนึ่งครับจากคุณกระหนกถามมาว่ามีอาการมองเห็นเกิดภาพซ้อนขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วก็มองเห็นภาพบิดเบี้ยว
อือฮึ
เวลามองเสาเนี่ยด้านหนึ่งพอมองขึ้นไปตรงแล้วก็เบี้ยวตรงปลาย
ครับ
อย่างเงี้ยครับอาจารย์เกิดจาก
จอประสาท
ปัญหาจอประสาทเสื่อมหรือวุ้นตาเสื่อมครับ
จอประสาทตาเสื่อมครับ
อืม
ถ้าวุ้นตาเสื่อมเราเห็นจะเห็นหยักใยหรือเห็นลูกน้ำหรือเห็นเป็นเส้นนะลอยไปลอยมาแต่กรณีอย่างนี้ก็คือจอประสาทตาเสื่อมนะ
ครับ อืม
ซึ่งก็มีสองชนิด
ครับ
ชนิดแห้งและชนิดเปียก ชนิดที่เปียกก็คือเป็นชนิดที่จะมีเลือดไหลออกจากเส้นเลือดที่ละจอประสาทตา
ครับ
กรณีอย่างนี้มันจะทำให้ตาบอดได้นะครับ
อืม
กรณี ของจอประสาทตาเสื่อมไม่ว่าแห้งก็เปียกเราสามารถจัดการได้ วิธีการที่เขาใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้มาหลายปีแล้วก็คือฉีด anti วี อี จี เอฟ หรือ anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยฮะเข้าไปในดวงตา ต่อมาก็มีการค้นพบว่าสามารถฉีดสาร interleukin สิบแปด เข้าไปในดวงตาได้ก็ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้น้ำเลือดไหลออกจากจอประสาทตาจากจอเส้นเลือดหลังจอประสาทตาได้เช่นกันนะครับ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เราพบก็คือว่า จากการวิจัยเราเมื่อเราทดสอบให้อาสาสมัครกินน้ำมังคุดที่เราปรับปรุงพิเศษเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่อเนื่องสิบห้าวันมันสามารถสร้าง interleukin สิบแปดนะไอ้ที่เขาใช้ฉีดเข้าตาเนี่ยนะครับ
อืม
ในคนกินน้ำมังคุดเนี้ย สามร้อยมิลลิลิตรต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันที่มีสารตัวนี้เพิ่มขึ้นในร่างกาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคนที่ไม่ได้ไม่ได้กินน้ำมังคุด
โอ้เหรอฮะ
แล้วก็ interleukin สิบแปดเนี่ยเขามีการวิวัฒนาการต่อไปว่าไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วฉีดเข้าเส้นก็ได้ หมายความว่าเข้าไปในเส้นเลือดเข้าไปในร่างกายปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่ป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกทำให้ไม่เกิดอาการตาบอดได้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นมันง่ายกว่าไหมครับถ้าเรากินน้ำมังคุดนะครับ
โอ้ง่ายกว่าเยอะเลยฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ไม่เจ็บตัวด้วย
แต่ต้องเป็น ครับก็ต้องเป็นน้ำมังคุดสูตรพิเศษที่เราทำขึ้นมาเท่านั้นเพราะถ้าไม่ใช่เป็นการบดมังคุดทั้งลูกแล้วก็ใส่เข้าไปอันนั้นอาจจะมีผลตรงข้ามก็ได้
อ๋อ ครับ อืมครับก็อันนี้ก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาหรือเรื่องข้อเข่านะครับสามารถฝากคำถามไว้ได้ในแฟนเพจภูมิสมดุลได้เลยนะครับแล้วก็ทุกสัปดาห์เราก็จะมาตอบปัญหาสุขภาพกันให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ วันนี้ครับอาจารย์เรื่องของเบาหวาน
ครับ
คนเป็นกันเยอะมากบางคนเนี่ยต้องฉีดอินซูลินเข้าไปนะครับบางคนก็มีอาการเป็นแผลเรื้อรัง
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็อยากจะคุยเรื่องประเด็นนี้ครับอาจารย์ว่าตรงนี้มันมีทางแก้ไขไหมครับ
ครับคุณแม่พูดถึงอินซูลินผมว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ค่อยไม่ไม่รู้จักอินซูลิน
มันคือสาสาเหตุมันเกิดจากอะไร ครับ
หรืออาจจะไม่รู้จักหน้าที่อินซูลินก็ได้อินซูลินก็คือสารที่คล้ายๆกับฮอร์โมนตัวหนึ่งในในร่างกายของเราซึ่งหน้าที่ของของเขาก็คือ
ครับ
ไปพาน้ำตาลในเลือด ไปป้อนเซลล์ต่างๆของร่างกายนะฮะก็ทำให้ น้ำตาลในเลือดลดลง
ครับ
ทีนี้ ถ้าหากว่าเรามีอินซูลินน้อยไป เราก็จะมีน้ำตาลในเลือดสูงก็เกิดภาวะเบาหวาน
อืม
หรือมีอินซูลินอยู่พอแล้วแต่ร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน
อืม
หมายความว่าอินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วป้อนน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ต่างๆของร่างกายได้
ครับ
กรณีนี้ก็เกิดเป็นเบาหวานเช่นกัน
อืม
กรณีเบาหวานซึ่งมีอินซูลินไม่พอเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่ง
ครับ
กรณีที่สองคืออินซูลินดื้อที่มีการดื้อต่ออินซูลินก็เป็นเบาหวานประเภทที่สองนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ย <coughs> มันก็เกิดขึ้นจากภาวะภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุลกรณีก็คือการแพ้ แพ้ภูมิตัวเองคือร่างกายมีภูมิคุ้มกันมากเกินไป
อ๋อ
มากเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเองนะครับ
ครับ
ใน เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะพบว่า ผู้ที่เป็นเบาหวานครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะมีการหลั่งสารมากเกินไปสองตัวแรก คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาสองตัวนี้ ถ้า มันหลั่งเยอะเกินไป จริงๆสองสองตัวนี้คือสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา
ครับ
แต่มีเยอะไปนะฮะมีเยอะเกินไปมันจะไปทำลายตับอ่อนนะครับแล้วทำให้หลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับพอหลั่งอินซูลินน้อยลงเราก็
อ๋อ
จะเกิด อาการเบาหวานใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าไม่มีอินซูลินพาน้ำตาลไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย
ครับ
ในขณะเดียวกันสองตัวนี้มันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยอ่ะนี่คือนี่คือเบาหวานประเภทที่สองแหละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลดสารสองตัวนี้ลงมาถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาเบาหวานนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันครับ ผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีการหลั่งสารอีกตัวหนึ่งในเลือดเนี่ยจากเม็ดเลือดขาวเยอะเกินไปคือ interleukin สิบเจ็ดนะถ้ามีมากเกินไป interleukin สิบนี่ interleukin สิบเจ็ดก็จะเป็นตัวที่ทำให้คนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยรุนแรงมากขึ้นเบาหวานก็เป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเองเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
เมื่อเราทราบดังนี้แล้วว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา เอ่ย interferon gamma เอ่ย interleukin สิบเจ็ดเอ่ยคือสารที่มีมากเกินไปในคนที่เป็นเบาหวานเพราะนั้นเป็นต้นเหตุของเบาหวาน
ครับ อืม
การปรับภูมิคุ้มกันของเราให้สมดุลเพื่อดูแลการเหล่านี้ก็ต้องลดสารสามตัวนี้ลงมานะครับเรามาดูนะครับ เรามีสูตรสูตรหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราแน่ใจว่าสารสามารถลดสารสามตัวนี้ลงมาได้เราก็ไปทดสอบกับอาสาสมัครนะครับ ในการทดสอบอาสาสมัครเราทดสอบกับอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เราใช้กลุ่มที่เราใช้ควบคุม ก็คือกลุ่มที่กินแคปซูลแป้งเนี่ยสี่แคปซูลต่อวันนะครับที่เราเรียก placebo ในภาษาฝรั่งเขาก็อย่างนั้นนะครับ
ครับ
สารสามตัวมันต้องเป็นมาตรฐานเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับขนาดนี้นะครับ
ครับ แป้งนี่คือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยนะคือแป้งแป้งข้าวโพดนะครับ
ครับ
มันจะไม่ทำให้ระบบร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปมากๆนะครับแล้วก็แป้งก็จำนวนน้อยนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วเมื่อเราไปตรวจดูของกลุ่มคนที่ใช้แคปซูลของเราล่ะ สี่แคปซูลต่อวันเหมือนกันเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลนะครับแล้วเรามาดูนะครับ ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะไม่มีผลต่อไอสารเหล่านี้เลยนะครับ
ครับ
สารสามตัวมันก็ควรจะหลั่งเท่าๆกันกับกลุ่มที่กินแคปซูลแป้ง แต่เราก็พบว่าถ้าเราวัดวันที่สิบห้านะครับสิบห้าวันผ่านไป ที เอ็น เอฟ อัลฟาตัวแรกเนี่ยมันจะเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ตัวที่สองเหลือ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และตัวที่สามครับเหลือ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อลดลงมาเยอะเลยนะครับ
เมื่อสารที่เป็นต้นตอของเบาหวานเนี่ย
ครับ
มันลดลงไป
ลดลง
คุณแน่ว่าไง
เห็นได้ชัดเลยนะครับลดลงเห็นได้ชัดเลย
ครับนี่คือ นี่คือ ข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนฮะในภายในสิบห้าวันครับ
ภายในสิบห้าวันเลยนะฮะ ครับ
แล้วก็ <coughs> จากตรงเนี้ย เราก็มีข้อมูลจากกลุ่มผู้บริโภคทั้งหลายแหล่ที่เราที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในหลายหลายปีที่ผ่านมา ก็พบว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยภายในสิบห้าวันระดับน้ำตาลเขาจะลดลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเช่นน้ำตาลอยู่ที่สองร้อย
อืม ครับ
ภายใน สิบห้าวันที่ใช้เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดเนี่ยระดับน้ำตาลจะลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยคือสี่สิบนะฮะก็คือเหลือเหลือหนึ่งร้อยหกสิบและอีกสองอาทิตย์ต่อมามันก็จะลดอีกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยหกสิบคือลดไปสามสิบสองก็จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ
ครับ
และเดือนต่อมาเขาก็อยู่ในระดับที่ร้อยบวกลบนะภาวะปกตินะครับ คนเราเนี่ย <coughs> ถ้าเขาใช้ยา ที่หมอให้เพื่อจะลดน้ำตาลอยู่
ครับ
ในช่วงแรกที่เขาจะใช้ของเราเขายังคงต้องใช้ต่อเนื่องต่อไปใช้คู่กันนะครับแล้วหลังจากนั้นพอไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอจะเป็นคนลดน้ำตาลให้เองว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาน้ำตาลถึงลดมากอย่างนั้นแล้วหมอก็จะเป็นคนลดน้ำตาลให้เอง
อืม
คือการที่เราบอกว่าควรจะใช้คู่กันก็เพราะว่าของเรามันไม่ใช่ลดน้ำตาลเหมือนกับยาลดน้ำตาลที่หมอเขาให้
อ
ซึ่งตัวนั้นมันลืดน้ำตาลได้เร็วนะครับ
ม ครับ
แล้วถ้าหากไม่เราบอกให้เขาหยุดใช้ยาลดน้ำตาล น้ำตาลอาจจะขึ้นไปสูงมากก็ได้
อืม
ของเราจะใช้เวลาอยู่สักเจ็ดวันสิบห้าวันนะครับแต่สิบห้าวันน่ะทุกคนจะเห็นผลแน่นอน
ครับ เห็นผลแน่
เพราะเป็นการวัดจากกลุ่มอาสาสมัครเราเมื่อเม็ดเลือดขาวเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้
ครับ
มันจะไม่มีเป็นอย่างอื่นเลยนอกจากว่าจะเป็นอย่างนี้
หนึ่งร้อยคนวัดหนึ่งร้อยคน
ร้อยคนได้ยกเว้นว่าในจำนวนร้อยคนบางคนไปบอกเอาไปได้ของดีแล้วเพราะไปกินโค้กไปกินน้ำอัดลมวันละสักสองสามกระป๋องอะไรเงี้ย
ได้ผล อ๋อ ครับ
มันก็ขึ้นมาแน่นอน
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ครับ ก็ขอให้มีการใช้อาหารแบบเดิมนะครับมันก็คงจะต้องลดลงไปนะครับ
ครับย้อนถามอาจารย์นิดนึงครับสาเหตุที่เกิดจากเบาหวานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอายุไหมครับหรือว่าเกี่ยวกับพฤติกรรมในการทานฮะเป็นเป็นส่วนใหญ่
ประการแรกทีเดียวมันเกี่ยวกับอายุแน่นอนนะครับอายุแล้วก็ที่ที่อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ครับ
กรรมพันธุ์นะฮะ เบาหวานประเภทที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกิดจากกรรมพันธุ์
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานหรือในตระกูลมีคนมีโรคการแพ้ภูมิตัวเองอยู่นะครับซึ่งเมื่อมีเป็นเป็นสาเหตุจากกรรมพันธุ์แล้วเราก็จะ รักษาให้หายไม่ได้ นะได้แต่ควบคุมมัน แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่จากกรรมพันธุ์เราจะรักษาควบคุมมันได้ดีกว่าจนกระทั่งเรียกว่ารักษาก็ได้เมื่อเราทำให้ระดับน้ำตาลลงไปสู่ปกติแล้วก็เพียงแต่ออกกำลังกายแล้วก็คุมระบบอาหารเราก็จะสามารถมีระดับน้ำตาลได้ปกติอย่างสบายๆครับ
ครับอาจารย์ครับเห็นว่ามีเคสที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน
ครับ
ที่มีเป็นแผลเรื้อรังนะครับ
ครับ
อาจารย์
ประการแรกเลยครับก่อนที่ถึงตรงนั้นนะครับ
ครับ
สูตรของเรานะฮะที่เราบอกว่าเราใช้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมันทำให้สารสามตัวนี้ลดลงนะฮะเพราะฉะนั้น เบาหวานทั้งสองประเภทก็ลดลงไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้ คิดเอาเอง
ครับ
เป็นข้อมูลที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขายอมรับกันทั่วโลกนะครับซึ่งก็มีเอกสารอ้างอิงอยู่ตรงนี้นะครับใครสนใจก็ไปอ่านตรงนี้ได้นะครับ ก็จะยืนยันชัดเจนว่านี่คือต้นเหตุของความสามารถในการลดปริมาณน้ำตาลในเลือดนั่นเองนะครับโอเค เรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ คุณแน่ครับก่อนที่ไปถึงคนที่มีปัญหาแผลนะซึ่งซึ่งมักจะหาย
ครับ
คุณกอเดมูซาเนี่ย เป็นผู้มีเบาหวานมา ยี่สิบสอง ปีนะครับ ระดับน้ำตาลเขาก็ไม่สูงหรอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเขากินยาอยู่ตลอดเวลาแล้วต่อมาก็มีก็รู้สึกว่ามีปัญหาความดันสูงไตเสื่อมโรคกระเพาะอาหาร แล้วก็ก็ไม่สามารถใช้ยาต่อได้เพราะมันในสุดมันจะไปสะสมที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไตไตก็ทำงานหนักหนักมากๆก็จะเกิดภาวะไตวายนะครับซึ่งก็ทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้น หมอก็เลยให้ใช้วิธีฉีดอินซูลินแทนแล้วก็ฉีดอย่างนี้มาเป็นเวลาสี่ปีนะครับ หลังจากที่ใช้แคปซูลของเราต่อเนื่องมาเรื่อยๆร่วมกับอินซูลินก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็ดีขึ้นนะครับก็ใช้ต่อเนื่องน้ำตาลก็ลดลงไปจนลงลดเหลือแปดสิบเจ็ดนะฮะ เมื่อลดลงแปดสิบเจ็ดระดับปกติแล้วนะครับหมอก็จะเริ่มลดการฉีดอินซูลินลงครับไม่งั้นอินซูลินมันจะทำให้เลือดลดลงไปอีกนะฮะซึ่งซึ่งมันไม่สมควรที่จะเป็นอย่างนั้น พอผ่านไประยะหนึ่งก็พบว่าฉีดอินซูลินน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งไม่ต้องฉีดอินซูลินแล้ว พอไม่ต้องฉีดอินซูลินแล้วระดับน้ำตาลเขาอยู่ในปริมาณอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วก็พบว่าความดันโลหิต ก็ลดลงไตเสื่อมก็ดีขึ้นกับโรคกระเพาะก็ดีขึ้น คือเบาหวานถ้ามันเกิดขึ้นมันมีอาการเหล่านี้มาเป็นชุด
อืมมาเป็นชุดใหญ่เลยนะฮะ
นะเมื่อเบาหวานหายก็ชุดใหญ่เหล่านี้ก็ก็หายไปเลยนะ
อืมครับ
ของแถมที่ที่ได้มาก็ก็คืนเขาคนเข้าไปหมดนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้ ผลิตภัณฑ์นี้ต่อเนื่องนะฮะเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตก็เหมือนคนปกติเลย
ครับ
ระยะระยะต่อมาก็พบว่าเขาสามารถใช้ลดปริมาณจากสี่เม็ดต่อวันเป็นเหลือสองเม็ดต่อวัน แล้วบางวันก็อาจจะไม่ใช้เลยนะฮะก็ก็มีนะครับเขาก็สุขภาพเขาแข็งแรงตลอดเวลาครับก็ทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากการที่
อืม ครับ
แคปซูล ของเรา มีองค์ประกอบของสารซึ่งไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสาร ที่เป็นต้นเหตุของอาการเบาหวาน ให้มันลดลงแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติ
ปกติเลย
ร่างกายของเราก็ดูแลสุขภาพได้ด้วยธรรมชาติของเราเองนะครับ เรามาดูอีกรายนึงครับรายนี้ มีความพิเศษอยู่ที่ว่า น้ำตาลขึ้นไปถึงสามร้อยจนเกิดตาพร่ามัวนะครับแล้วก็ใช้ยาเบาหวานลดเบาหวานมาตั้งแต่ปีสี่แปด
ครับ
ต่อมาความดันโลหิตสูงอันนี้เป็นธรรมดามันตามมาเองนะครับหลังจากใช้งานวิจัยผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยของเราแล้ว ตั้งแต่ปีห้าสามนะฮะโดยเริ่มเริ่มแรกร่วมกับยาของแพทย์นะ
ครับ
ก็มันก็อยู่ลงลงมาอยู่ที่หนึ่งห้าสี่นะครับแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเหลือหนึ่งร้อยหนึ่ง นะแพทย์ก็เลยลดยาลดลดเบาหวานให้นะเป็นซึ่งเป็นยาลดน้ำตาลนะครับ พอ น้ำตาลเหลือแปดสิบเจ็ด ก็พบว่า หมอเขาบอกว่าควบคุมน้ำตาลได้แล้วนี่ก็ไม่ต้องใช้ยาแล้วนะเธอก็ยังใช้ของเราต่อไปนะครับแล้ว เเมื่อน้ำตาลต่อมา อีกไม่กี่เดือนน้ำตาลเหลือแปดสิบเอ็ดก็ยังรักษาระดับน้ำตาลได้อยู่นะครับเธอก็ดีใจและที่ดีใจกว่านั้นก็ความดันลงมาระดับปกติอยู่ที่แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ แล้วแพทย์ก็เลยลดยาลดความดันแล้วก็บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้ว
อ๋อสบายแล้วฮะตอนนี้
นะครับ สบายแล้วนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันแพทย์ก็ได้งดยาของเธอมาสี่ปีแล้วนะครับน้ำตาลของเธอก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะร้อยร้อยสิบนี่แหละครับความดันปกติคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็งานวิจัยของเราก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเธอดีขึ้นก็เนื่องจากทำให้เม็ดเลือดขาวของเธอเนี่ยลดการหลั่งสารที่มีปัญหาที่ทำให้เกิดเบาหวาน ให้กลับสู่สภาพสภาวะปกติก็เกิดภาวะภูมิสมดุลซึ่งทำให้เกิดสุขภาพที่ดี
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆนะครับอันนี้
ครับ คุณธนวัฒน์นะฮะดูอีกรายนึงครับคนนี้สูงมากน้ำตาลห้าร้อยอ่ะ นะห้าร้อยนะครับก็มีอาการอ่อนเพลียตาพร่ามัวมือเท้าชานะครับแล้วก็เริ่มใช้ของเรานะฮะ ร่วมกับยาแพทย์นะครับ พอใช้ได้ หนึ่งเดือน น้ำตาลก็ลดลงมา จนถึงสองร้อยนะฮะเดิมทีจากห้าร้อยนะครับก็มาเหลือสองร้อยแล้วก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบตามระดับในเวลาสามเดือนนะครับ แล้วหลังจากใช้ต่อเนื่องเจ็ดวันระดับน้ำตาลก็อยู่ที่ปกตินะครับตาพร่ามัวก็หายไปคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็รู้สึกเป็นหนุ่มขึ้นมาอีกครั้งนะครับเขาก็พบว่าไอ้ภาวะความเป็นหนุ่มก็กลับมานะซึ่งหลายหลายคนผู้ชายหลายหลายคนก็เป็นห่วงอย่างยิ่งนะฮะเขาก็กลับมามีคุณภาพชีวิต อย่างอย่างภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขาดีขึ้น
เรียกว่าแข็งแรงเลย
คุณสมบูรณ์รออีกสักสองสามรายนะครับคุณสมบูรณ์เนี่ยเป็นผู้ที่มีเบาหวานแล้วก็ ใช้ มีระดับน้ำตาลสูงมากนะครับก็แพทย์ก็ให้ฉีดอินซูลินนะครับแล้วต่อมานะครับ ก็เริ่มควบคุม น้ำตาลไม่ได้แล้วก็มีเสียงหริ่งในหูชาตามมือตามเท้าความดันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งเกิดปัญหาที่ตาแล้วหมอก็ต้องยิงเลเซอร์เข้าไปที่ตาเพื่อจะดูแลปัญหาของตาของเขานะครับ แล้วพอพอเตือนว่าอาจต้องฟอกไตด้วยเพราะว่ายาที่กินเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นไตก็ทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นไตก็จะเริ่มวายแล้วก็จะต้องฟอกไตในที่สุด เขาก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับร่วมกับอินซูลินที่หมอให้นะครับไม่นานครับเสียงหริ่งในหูก็ลดลงมือชาลดน้อยลงนะครับน้ำตาลก็ลดลงมาถึงร้อยหนึ่งนะครับ มือก็หายชา เท้าก็เริ่มหายชาเช่นเดียวกันความดันก็ลดลง เริ่มลดปริมาณของอินซูลินลงได้นะตามที่หมอสั่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็หมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาบ่อยแล้วนานๆมาทีนะแต่ก็ขยายเวลานัดออกไปนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย น้ำตาลของเธออยู่ที่ร้อยหนึ่งนะครับไตก็ดีขึ้นแล้วก็หมอให้นัดมา ตรวจทุกหกเดือนนะครับจากหกเดือนก็เป็นแปดเดือนเรื่อยๆนะครับแล้วจากนั้นมาคุณภาพชีวิตก็เดินดีขึ้นตลอดเวลานี่เป็นอีกรายหนึ่งที่ฉีดอินซูลินแล้วในที่สุดก็เลิกเลิกฉีดอินซูลินได้ครับ
อ๋อครับ
ครับ ครับ อาการที่คุณแม่ถามถึงเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้นี้
ใช่ที่เป็นแผลเรื้อรัง
ก็คืออาการที่คนที่เป็นแผลคุณหนิงที่ปากใต้ที่นราธิวาสครับ เป็นเบาหวานอยู่หลายปีครับแล้วก็เกิดแผลที่ขา
ครับ
หมอก็พยายามรักษาแต่ไม่หาย สาเหตุที่ไม่หายก็เพราะว่า ในแผลนี่มีเชื้อ ติดเชื้ออยู่
ครับ
แล้วเชื้อแบคทีเรียที่ติดอยู่ในแผลเนี่ยถ้าในเลือดมีความหวานเยอะแบคทีเรียชอบมันจะโตเร็วมันโตเร็วมันก็รักษาไม่เคยหายจะใช้ยาเท่าไหร่มันก็ใช้ยาหนักๆก็ยังไม่หายเพราะ
อ๋อ
แบคทีเรียมันมันสบายอกสบายใจอยู่ในอยู่ในเลือดที่มีหวานมากๆนะครับ
มันแตกตัวได้เร็วใช่ไหมครับ
ครับขยายตัวเร็วเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาต้องทำก็คือใช้วิธีพิเศษนะครับ
ครับ
คุณหนิงก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ร่วมด้วยจึงสามารถรักษาแผลที่ขาได้ที่ขาได้แล้วก็ไม่ถูกแตกขานะครับก่อนที่เธอใช้ภาพเป็นอย่างนี้ครับ ทางซ้ายมือนะครับจะเห็นว่า
อืม
นี่ฮะ
ค่อนข้างหนักเลยนะครับเนี่ย
ครับ จะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ ชิ้นขาวๆที่ซ้ายมือนั่นครับนี่คือกระดูก นะฮะหมอต้องเฉือนเนื้อที่ติดเชื้อเนี่ยออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นว่างๆที่มันจะตัดปัญหาไว้มันจะแพร่ลุกลาม
ครับ
จนกระทั่งถึงกระดูกไปขั้นต่อไปมันขึ้นไปเรื่อยๆขั้นต่อไปต้องทำไงฮะตัด
ต้องตัดขา
ตัดขาเท่านั้นเอง
อ๋อ
หลังจากที่เธอใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วควบคู่กับการรักษาของหมอนะครับปัจจุบันนี้เธอหาขาเธอหายเป็นปกติแล้วไม่ต้องตัดขา
อืม
วิธีการเช่นนี้เนี่ย ก็ดีใจนะครับ ที่ที่แพทย์ที่ดูแล คุณหนิงเนี่ยเขามี เขาเปิดใจเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
ก็ เขาก็เลยคุณหนิงก็เลยใช้ ลด ใช้ตัวที่ฆ่าเชื้อก่อน นะ
ครับ
ฆ่าเชื้อให้เพราะว่าเชื้อที่ติดตรงนี้ถ้ามันไม่หายแต่มักจะเป็นเชื้อที่ดื้อยา
อืม
จะชื้อใช้ยาเท่าไหร่มันก็จะไม่หายหรอกนะครับยิ่งมีเลือดที่เป็นหวานอยู่ด้วยนะเพราะสิ่งที่เราก็จะคุณจะใช้ฆ่าเชื้อโดยการใช้เพิ่มภูมิคุ้มกัน
อ๋อครับ
เพิ่มเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะแล้วก็ฆ่าเชื้อที่อยู่ในอยู่ในเส้นเลือดเธอนะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นแหละแต่อีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำเช่นนั้นได้ในระหว่างที่
ครับ
เธอก็รักษาระดับน้ำตาลโดยยาของหมอนะครับแต่ต่อมาต่อมาพอเชื้อนี่หายไปแล้ว
ครับ
เธอก็เลยไปลด ยาเลยกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ลดเบาหวานของเรานะครับแล้วอาการก็ปกตินะฮะอย่างที่ว่านี่
เบาหวาน ตรงนี้น้ำมังคุดรูปด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
ตัวนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมังคุดร่วมด้วยเพราะว่าเธอเป็นเบาหวานน้ำตาลน้ำมังคุดของเราเนี่ยมันจะมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่
อ๋อ
ถึงแม้จะมีไม่มากก็ตามแต่เราก็บอกว่าอย่าใช้เลยเพราะมันจะไปเพิ่มระดับน้ำตาลขึ้นมาโดยไม่จำเป็น
ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับเบาหวานนี่แคปซูลเนี่ยมันก็ชัดเจนสิบห้าวันแล้วโดยเฉลี่ยแล้วลดไปน้ำตาลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนสองเดือนนะฮะกลับสู่ภาวะปกติได้ครับ
เรียกว่าเอาอยู่เลยนะครับอาจารย์ฮะตัวนี้
นัดแน่นอนครับแน่นอนเลยครับทั้งหมดนะครับคนที่เคยใช้ของเราแล้วก็ดีขึ้นมีเยอะแยะเลยครับเบาหวานนี่นะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วไม่พลาด ไม่พลาดนะครับยกเว้นว่าดีใจว่าเออยาได้ยาลดเบาหวานแล้วเพราะนั้น
ครับ
กิน โหมเลยนะ
โอ้
น้ำ หวานอะไรน้ำอารมณ์สักวันหนึ่งสองสามกระป๋องเนี่ยนะ
ลุยเต็มที่ยังไงก็ไม่ไหวนะฮะ ครับ
ก็ไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นได้หรอกครับ
ครับ
นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
ครับ
ก็ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่มาเยอะเกินไปจนทำให้เกิดเบาหวานให้ลดน้อยลงมาจนถึงสภาพสมดุล
ครับ ครับ
แล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองครับ
อืมเยี่ยมมากเลยครับนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์มากๆนะครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับเรื่องเบาหวาน
ครับ
สัปดาห์หน้าครับอาจารย์ครับพิเศษมากๆเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านม
ครับ
อยากให้อาจารย์เกริ่นตรงนี้นิดหนึ่งว่าถ้าเป็นมะเร็งเต้านมแล้วเนี่ยต้องตัดทิ้งไหมครับ
ครับคือขณะนี้เนี่ยผมมีความมั่นใจว่า เอ่อเราสามารถทำให้ผู้ที่เป็นมะเร็งเต้านมนะฮะไม่ระยะระยะหนึ่งสองสามนี่นะครับ ไม่ต้องตัดเต้านมสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ไปสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีความสามารถในการจัดการกับ มะเร็งเต้านมนะ
โอ้ครับ
แล้วก็รักษาเต้านมไว้ได้ด้วยภูมิสมดุลนะครับ ภายในปีนี้เราจะประกาศ ความเป็น ความเชี่ยวชาญเป็น ศูนย์เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับ
อืม
ก็เชื่อว่า เราสามารถที่จะประกาศความสำเร็จอย่างในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมได้อย่างน้อยสักห้าคน แล้วผมจะเอามาเล่าเป็นรายละเอียดทีละคนทีละคนนะครับ ปลายปีนี้เราก็เชื่อว่าจะมีคนเรียงคิวมาเข้ามะเร็งเต้านมเพราะปัจจุบันนี้คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเดือนนึงเพิ่มขึ้นเนี่ยเดือนละสี่อาทิตย์ละสี่ร้อยคน
โอ้เยอะมากๆเลยนะฮะ
อ่าแล้วก็หมอก็บอกว่าตัดออกแล้วก็เคมีฉายแสงเพราะเรามั่นใจว่าไม่ต้องมีครับ
ครับสัปดาห์หน้าจะมีเอ่อ มีมีผู้ที่ประสบปัญหาจริงเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมมาด้วยนะครับอ่าเป็นคุณคุณอ้อเป็นมะเร็งเต้านมมากว่าสิบปี
ครับ ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย ได้พลิกชีวิตของเธอเรียบร้อยแล้วด้วยภูมิสมดุลนะครับแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องมาฟังจากปากของคุณอ้อเองเลย
ครับ ครับคือเรื่องนี้มันเรื่องเหลือเชื่อ
นะครับ
ถ้าผมไปเล่าให้ใครฟังไม่มีใครเขาเชื่อ
ครับ ครับ
แล้วจริงๆผมก็ไม่เคยเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแต่เขาแสดงให้ผมเห็นนะนะก็มันเห็นชัดๆว่าจากสิบปีของการเป็นมะเร็งปัจจุบันนี้เธอหายเป็นปกติแล้วครับ
ครับ อืมครับผมก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์เป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพสามารถโทรมา ปรึกษาได้ที่ ฮอตไลน์นะครับเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าสี่ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน
ครับวันนี้เลยเวลาไปนิดนึง
พบกันใหม่ นิดนึงนะครับนิดนึงเพราะว่าวันนี้เรื่องราวนี้สนุกมาก
ติดวันนี้วันนี้ติดลมติดลม
ครับผม
อาจจะเป็นพ่อคุณแน่เข้ามาร่วมก็ได้
ครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับพบกันกับรายการภูมิสมดุล Live กับอาจารย์พิเชษฐ์ครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ